ฮายสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ตลาดสามชุก <laughs> วันนี้นะคะพวกเรามาตามหานะคุณครูถูกไหมคะ ที่มาท่องเที่ยวนะคะ ที่ตลาดสามชุกแห่งนี้นะคะ เพื่อจะถามว่านะคะ คุณธรรมนะคะสำหรับคุณครูนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะตามพวกเรามาเลยไปเร็ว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 ไปวิ่งวิ่งมาไปมาตาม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 มาวิ่งมาสิมาสิมาสิ อ้าวทำไมไม่มากันแล้ว ตอนนี้นะคะเราเจอบุคคลท่านแรกนะคะที่เราจะสัมภาษณ์นะคะมาเลยค่ะ ครูคะตอนนี้นะคะพวกเรานะคะอยู่ที่ตลาดสามชุกนะคะ แล้วก็เราได้หัวข้อเนาะนะคะ วันนี้นะคะ ให้มาสัมภาษณ์ค่ะ
ค่ะ
หลักธรรมสำหรับคุณครูนะคะอันดับแรกเลยอยากให้คุณครูนะคะ
ค่ะ
แนะนำนะคะตัวเองก่อนนะคะว่านะคะคุณครูชื่ออะไรแล้วก็ตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
ท่านเลย จิตมนัสสามสุวรรณบำนาญแล้วค่ะ บำนาญแล้วบำนาญมา3 ปีแล้ว แล้วก็ สับชุกตลาด100 ปีนะคะ อยู่ที่นี่หลักธรรมเหรอไม่มีอะไรหรอกรักในคุณ
ค่ะ
เชิญเดินที่ข้างหลังได้นะคะ แล้วอะไรต่อคะมา
ขอสามคำได้ไหมคะสำหรับหลักธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อัญญะไมยัง อัญญะไมยังการรวมพลังทำให้เกิด การรวมตัวทำให้เกิดพลัง อัญญะไมยัง
ค่ะ
หลวงพ่อวิริยังวัดชัยนาวาส ครูสมาธิ
ค่ะ อันนั้นต้องขอขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่มาให้นะคะแง่คิดและก็หลักธรรมนะคะสำหรับคุณครูนะคะขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะได้ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเขาเจออีกหนึ่งท่านนะคะหนึ่งท่านนะตามมาเลยค่ะ นะคะอันดับแรกก่อนนะคะคุณครูขอให้แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ก็แนะนำตัวนะคะนางรุจรีชัยวัฒน์ค่ะ ตำแหน่งปัจจุบันนี้ก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจำเจริญนะคะค่ะอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีค่ะ อายุราชการตอนนี้ก็คือ 31 ปี ค่ะ 31 ปี มาเข้ามา ผู้อำนวยการโรงเรียน
ค่ะก็เดี๋ยวหนูขอเข้าตามหัวข้อนะคะหลักธรรมค่ะสำหรับคุณครูค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
เกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมนะคะ
ใช่ค่ะหรือแบบคุณครูเองมีใช้หลักธรรมอะไรในการปฏิบัติในการสอนนักเรียน
ถ้าพูดถึงหลักธรรมแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนก็ควรจะมีหลักธรรมประจำตัวเองนะคะในการ ของตนนะคะโดยเฉพาะณตอนนี้สมัยที่ในการนะคะก็ต้องมีหลักธรรมในการครองตนนะคะครองงานด้วยนะคะครองคนด้วยว่าเราจะบริหารในการดำเนินงานให้ยังไงนะคะหลักธรรมที่สำคัญที่สุดเลยนะคะก็คืออริยสัจสี่นะคะอริยสัจสี่มีอะไรบ้างก็คือมรรค นะคะมรรค ทุกข์นะคะภาษาไทยแล้วก็นิโรธถ้าเราถือครองหลักธรรมสี่ตัวนี้ได้นะคะถือว่าสุดยอดเลยนะคะในการที่เราจะ ดำรงชีวิตในปัจจุบันนี้นะคะให้รู้เลยว่าถ้าเราทำได้สี่อย่าง จบมากเลย โอเคค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณแล้วก็จะขอสุดท้ายค่ะขอฝาก หลักธรรมสามคำหน่อยค่ะสำหรับคุณครูทำสำหรับคุณครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะเกี่ยวกับการแบบเรื่องเกี่ยวกับอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
เอาแค่สามคำเอง
ใช่ค่ะหรือจะเป็นประโยคก็ได้ค่ะเป็นคำคมของตัวเองก็ได้ค่ะได้เหมือนกันค่ะ
สามคำก็คือ ในหลักธรรมเนาะก็คือ สามคำก็คือ ทำวันนี้ ให้ดีที่สุด ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณนะคะ
Thank you.